สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ เอาละค่ะมาพบกับชาวธาตุน้ำนะคะ ในคลิปนี้นะส่องเขาเมื่อเราห่างออกมา พลังงานชาวธาตุน้ำราศีมีนราศีพิจิก และราศีกรกฎสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน หมอแจนได้ทำการอธิษฐานจิตเปิดไพ่ให้ชาวธาตุน้ำห้าใบเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆพลังงานที่คุณได้นะคะ Four of Pentacles Seven of Pentacles The Hangman Two of Pentacles แล้วก็ Page of Wands นะคะ พลังงานใต้สำรับเป็น Lover นะคะ Two of Swords แล้วก็สองไม้เท้า Hermit นะคะ Ace of Pentacles โอเคส่องเขานะคะ เมื่อชาวธาตุน้ำห่างออกมาเนี่ยนะบอกว่าตอนนี้นะเขาอะมานั่งคิดทบทวนนะคะ ในเรื่องของคุณอะแล้วก็เครียดปวดหัวกับสิ่งที่เขานะคะอยากจะได้ในความสัมพันธ์นะ สิ่งที่คุณเคย แสดงถึงความรู้สึกว่ามั่นคงอยู่ตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็รอคอยที่จะเจอเขารอคอยที่จะพบหน้ากัน รอคอยที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือพยายามประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ย เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้เริ่มต้นหรือไปได้อะนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ยังคงอยู่ แต่ทีนี้ในท้ายที่สุดคุณก็นะถอยหรือห่างออกมานะคะมันทำให้เขารู้สึกว่า คุณอะนะกำลังทิ้งเขาไว้ไม่ได้ต้องการเขาตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นในความคิดหรือความรู้สึกของเขาเองอะนะคะ พยายามอยากจะได้คุณนะตะกุยตะกายนะคะ ก่อนที่หมอแจนจะอัดคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำที่รักทุกคน หมอแจนได้ทำการล้างไพ่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็อัดคนละวันกับพลังงานของธาตุดินและธาตุไฟ เพื่อนๆเดี๋ยวลองไปดูนะคะว่า คุณอาจจะมี energy ที่เชื่อมโยงหรือคาบเกี่ยว หรือคุณ คนของคุณคนนั้นอาจจะเป็นธาตุดินหรือธาตุไฟ คุณลองไป ลองไปฟังดูหรือไปส่องดูนะคะ มันมีพลังงานที่ คล้ายๆนะคะเนี่ยสีไพ่สี่เหรียญ energy เนี่ยออกมาอีกแล้ว ทั้งทั้งที่มันเป็นแบบสองวันหรือสามวันถัดมาแล้วนะคะ รู้สึกแปลกใจแสดงว่าช่วงนี้พลังงาน คนที่มาส่องหรือเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำเองเนี่ยนะคะ คนที่คุณถอยออกมานะคะ ในทุกเกือบทุกธาตุเลยนะมันจะมีพลังงานว่ามันสลับพลังงานนะคะเพื่อนๆสลับพลังงานเพราะเขาคิดวิเคราะห์แล้วว่า คนที่ดีสำหรับเขา คนที่คอยช่วยเหลือ support คนที่อยู่เคียงข้าง คนที่อยู่ตรงนี้เสมอ คนที่รักเขา นะคะคนที่ไม่เคยหายไปไหนถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นั้น เอ่อ มันจะยังมองไม่เห็นถึงความสัมพันธ์ในอนาคตที่เป็นชัดเจนคุณมีความรักที่ดีความรักที่บริสุทธิ์ที่ออกจากใจ นะคะ พร้อมที่จะให้นะดูแล take care เขาเสมอนะคะสนับสนุนเกื้อกูลช่วยเหลือในทุกด้านนะในพลังงานของคุณนะชาวธาตุน้ำตอนนี้คนนี้ปวดหัวมากเลยนะคะจะทำอย่างไรดีที่จะทำให้คุณกลับมาอยู่ตรงนี้นะ อาจจะอาจจะปวดหัวเรื่อง เอ่อ ทรัพยากรนะของเขาที่น้อยลงล่อยหล่อลงนะพลังงานสี่เหรียญคือความอึดอัดความขาดแคลนความอยากได้รับการดูแล take care ช่วยเหลือสองเหรียญเป็นพลังงานของการอยากได้รับโอกาสหรือการหวนคืนกลับมานะคะ การหมุนเวียนการพยายามการพยายามอยากจะยื้อจะยื้อจะตื้อคุณอะไรสิ่งนี้นะคะว่าอยากให้คุณกลับมาอยู่ตรงนี้นะคะ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองที่อยากจะออกจากพลังงานของความที่แบบ ไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากมีคุณอยู่นะคะแต่แบบว่า อาจจะอยากไม่ ไม่มีวุฒิภาวะนะทางอารมณ์แล้วก็ทางศักยภาพในการที่จะ สานความสัมพันธ์ที่เป็นแบบพลังงานที่แบบ ความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนความสัมพันธ์ที่คอมมิตเมนต์หรือ เอ่อรับภาระนะคะรับภาระ การดูแล take care นะคะการช่วยเหลือหรือการให้และได้รับที่เท่าเทียมนะคะ คนคนนี้นะอยากจะเปลี่ยน ตัวเองเหมือนเขาเครียดซีเรียสอะเพราะคุณหายไป ไม่ได้อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ คนที่ดีที่สุดของเขาหายไปนะตอนนี้เขาอยากได้คุณกลับไปนะชาวธาตุน้ำ ลองฟังพลังงานแล้วก็พิจารณาดูนะคะว่าสมมุติว่าถ้าคนคนนี้ อาจจะได้ร่วมงานกับคุณหรืออาจจะกลับมาขอโอกาสหรืออาจจะกลับมาพยายามให้คุณกลับมาเหมือนเดิม นะอยากกลับมาเจอคุณหรือโทรหาคุณใดๆก็ตามแต่นะคะ อยากจะออกจากพื้นที่ safe zone โลกส่วนตัวสูงหรือสิ่งที่เขาเคยหายไปเงียบไปนะคะ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือไม่เห็นคุณสำคัญหรืออะไรใดๆก็ตามแต่นะคะ ลองพิจารณาดูนะว่าคนนี้กำลังเป็นสถานการณ์พลังงานสิ่งนี้อยู่นะคะว่าถ้าเขากลับมาคุณจะให้โอกาสไหมนะคะคนนี้อยากได้คุณคืน นะคะ ตอนนี้เครียดมากๆเลยว่าคุณไม่สนใจเขา นะคะไหนลองดูซิว่า คนนี้นะ คนของคุณเนี่ยตอนนี้เขา อยากจะมอบอะไรให้คุณนะคะเขาบอกว่าเขาอยากจะมอบความรักที่ดีๆให้นะคะสิ้นสุด การทบทวนพิจารณาหรือสิ้นสุดความเจ็บปวดของเขาที่อาจจะกลัว การคอมมิตเมนต์แล้วก็ทำให้เสียใจนะคะ เขาก็เลยเหมือนว่าเป็นคนที่ใจแข็งไม่ต้องการ ความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆของชาวธาตุน้ำนะคะ ในอดีตเขาอาจจะเคยเจ็บปวดเสียใจมานะคะ เขาอาจจะหวงแหนพื้นที่ความเป็นส่วนตัวของเขาอาจจะเป็นทรัพยากรของเขาเองหรือใดๆก็ตามแต่นะคะ อาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ เขาบอกว่าเขาจะปรับปรุงตัวในลักษณะของ เอ่อความสุข เขาจะไม่เอาแต่ความสุขของเขานะคะ เขาก็จะคิดว่า จะต้อง ดูแลความสุขของคุณด้วย อะไรที่เป็นความสุขของคุณ เขาก็อยากจะทำให้นะคะ น่าจะมีการโทรมาติดต่อสื่อสาร หรืออยากจะขอคืนดีนะคะ ตอนนี้เครียดเรื่องของคุณมากๆเลย ชีวิตเขาน่าจะไม่มีความสุขนะคะ ทุกข์เสียใจ แล้วก็รู้สึกว่า ทำอะไรก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะ ชาวธาตุน้ำคนของคุณนะ อาจจะมีปัญหาเรื่อง เอ่อ รายได้ขาดแคลนนะคะ หมุนเงินไม่ทัน แล้วก็ปาร์ตี้ดื่มกินกับเพื่อนเยอะจนเกินไป ทำให้นะเขาเรียกอะไรอะประมาทในการดำเนินชีวิต ชีวิตไม่มีความสุขนะคะ เขาบอกว่าเขาอะอยากจะจริงจัง อยากจะซีเรียส หรืออยากจะโทรหาคุณ คิดถึง นะ คิดถึงแต่คุณ ไม่อยากให้คุณเดินจากไปนะ แปด แปดถ้วยนะ น่าจะได้รับข้อความข่าวสารแหละค่ะนะคะ เร็วๆนี้นะ อย่าลืมมาคอมเมนต์นะว่าคุณได้รับข้อความข่าวสารหรือคุณต้องกลับไปทำงานหรือร่วมงานอะไรใดๆก็ตามแต่นะคะ อาจจะหมายถึงได้รับ โทรศัพท์จากเขาโดยตรง หรืออาจจะมีคำสั่งจากหน่วยงานของคุณ ถ้าเกี่ยวข้องกันเรื่องงานว่า มีโอกาสได้หวนหรือได้วนหรือได้ย้อนกลับมานะคะ อาจจะเป็นสิ่งนั้นก็ได้ มีโอกาสได้กลับมาเจอกันนะคะ คิดถึงความสุขที่เขาเคยมีเคยได้รับนะ ไม่อยากจะเสียคุณไปแหละนะคะ เสียดายคนที่ดีๆอย่างคุณ ตอนนี้คนคนนี้นะคะ แบบว่าอยากมอบความรักให้คุณ ไม่อยากทำให้คุณเจ็บปวดในการรอคอยที่ เออนานเหลือเกิน ทำไมไม่มาเจอฉันสักที หรือเขาอาจจะต้องติดภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เช่นอาจจะเป็นทหารไปอยู่ชายแดน ไม่มีเวลาที่จะได้เดินทางมาหาคุณ รอคอยอยู่นั่นแหละ คุณก็รอคอยจะได้เจอเขานะคะ มันก็เลยเหมือนเป็นความทุกข์ทรมานที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ยังไม่ได้ชัดเจนซีเรียสจริงจัง คนนี้กำลังเครียดแล้วก็รอนะคะ รอปรับตัวว่า โอเคนะ อยากจะปรับตัวเป็นคนดี เลิกติดเพื่อน <laughs> เลิกเที่ยว เลิกดื่มกิน แล้วก็อาจจะแบบลางานนะคะ เอาแบบเป็นกิจจลักษณะหรืออะไรแบบนี้ในสิ่งนี้ที่อาจจะถ้ายังอาจจะลางานไม่ได้ก็คือจะพยายามโทรหาคุณให้มากยิ่งขึ้น พยายามจะไม่อยากจะติดเพื่อน <laughs> นะคะนะ มีอารมณ์แบบ เอ่ออยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะ มัน เอ่อไม่เป็นไม่เป็นตัวเขาคนเดียวที่รอรับความสุขจากคุณนะคะ แล้วพอ เวลาที่เขาจะต้องแสดงออกถึง ความรักความห่วงใยนะคะให้คุณหายเครียดกังวลวิตกไม่ให้สับสนวุ่นวายโดยการโทรหาติดต่อสื่อสารนะอะไรสิ่งนี้นะเหมือนคนที่กำลังคิดได้หรือสำนึกนะคะสำนึกตัวได้นะอาจจะเป็นการที่แบบ คิด เขาเรียกว่าการรู้ว่าสิ่งที่มีประโยชน์หรือคนที่คอย support หรือเคียงข้างคือชาวธาตุน้ำคือตัวคุณนะคะ ไม่ใช่เพื่อนเขา <laughs> นะไม่ใช่เพื่อนเขาหรือไม่ใช่คนอื่นยามที่เวลาเขามีปัญหาแสดงว่านะตอนนี้สมมุติว่าถ้าเขามีปัญหาด้านใดด้านหนึ่งเขาปรึกษาเพื่อนเขาหรือคนที่เคยเที่ยวเคยดื่มกินเคยเล่นเกมด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคนนั้นน่ะไม่ได้ support เขาได้ไม่ได้แก้ไขปัญหาให้เขานะมีแต่ตัวคุณนะคะชาวธาตุน้ำที่อยู่คอยอยู่เคียงข้างแล้วก็เป็นคนดีคนนั้นนะที่ <laughs> คอยช่วยเหลือคอย support ให้เขาเสมอนะคะคนที่กำลังสำนึกตัวนะคะ เอาละค่ะนะน่าจะรอคอยสักนิดหนึ่งเนาะว่าคนคนนี้นะ อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ Page of Wands กำลังขึ้นมานะคุณอาจจะได้รับข่าวดีได้รับการโทรหาจากคนคนนี้หรือส่งข้อความหรืออย่างไรอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะคะหมอกำลังเห็นสิ่งนั้นมีการโทรหามีการส่งข้อความหรือบางทีถ้าเขาไม่มีเบอร์โทรไม่มีอะไรที่จะ สื่อถึงคุณได้เนี่ยพลังงานเขาคนของคุณชาวท่าน้ำก็ส่งมาถึงหมอแจนแล้วแต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ถามถึงคุณโดยตรงไม่ได้โทรถึงคุณโดยตรงถ้าคนคนนั้นของคุณจะมีลักษณะแบบอีโก้สูงมีความมั่นใจในตัวเองง้อใครไม่เป็นอะไรสิ่งนี้นะคะ ก็อาจจะถามทางเพื่อนคุณถามทางใครที่รู้จักคุณถามถึง เอ่อเขาเรียกว่าถามผ่านนะคะ ถามผ่านเพื่อนของคุณถามผ่านคนที่รู้จักคุณและเขาด้วยกันอะไรสิ่งเนี้ยมันเป็นคล้ายๆสิ่งเนี้ยนะคะ เอาราคานะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะส่วนราศี เอ่อหรือลัคนานะหมอเห็นมิถุนนะ นะหมอเห็นพลังของมิถุนแล้วก็ราศีพฤษภราศีตุลนะคะแล้วก็ราศีมีนบางครั้งราศีหรือลัคนาไม่จำเป็นจะต้องตรงก็ได้นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆส่วนใครสนใจจะดูดวงรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวหมอแจนปักคอม ปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะหรือใต้ description ไปอ่านรายละเอียดขอคนที่พร้อมโอน นะยินดีให้คำปรึกษาความสัมพันธ์นะคะเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ